มาพูดถึงเรื่อง <coughs> ปลดล็อกนกกรงหัวจุกหน่อยนะครับผม สวัสดีครับพบกับผมซันนกกรง channel นะครับผม ถ้าว่านกกรงหัวจุกปลดล็อกนะครับผม สิ่งแรกเลยที่ผมจะทำนะผมจะซื้อนกมาชำเอาเป็น 10-20 ตัวเลยนะครับผม ก็คือพูดง่ายๆนะครับผมจะเลี้ยงแบบ ผมจะซื้อนกมาคบเพลงนะครับผมเอาเป็นว่านะ ซื้อนกมาคบเพลงซื้อนกดาวรุ่งมาเก็บไว้นะครับผม เอาไว้เยอะไปเลยนะเป็น 20-30 ตัวเลยนะครับผมเอาเป็นว่า มองซ้ายมองขวาตามบ้านก็มีแต่นกกรงหัวจุกนะครับผมแต่เราก็ต้องเตรียม สถานที่ด้วยนะครับผมไม่ใช่นกเยอะแล้วแต่เดี๋ยวงูเขียวมากินอะไรแบบนี้ มันก็ไม่ค่อย <coughs> คุ้มเลยนะ ก่อนอื่นก็ขอพูดเรื่องสถานที่เลยนะครับผมนกกรงหัวจุกกรงเราต้องทำแบบแสงเข้าถึงนะโปร่งแสงนะครับผมไม่ใช่ทำเหมือนไก่แจ้นะครับผมที่ดับอิฐบล็อกแบบทึบๆแบบนั้นก็ ไม่ควรผมว่าไม่ควรนะ ที่ควรนะจะต้องดับแบบโปร่งแสงแสงเข้าถึง ตัวอย่างมีเยอะแยะนะครับผมตัวอย่างมีให้เห็นเยอะแยะนะครับผม ไหนๆก็พูดถึงเรื่องปลดล็อกนกกรงหัวจุกแล้วนะครับผมเราก็ มาพูดนะว่าเราปลดล็อกแล้วนะผมก็บอกไปแล้วนะ ผมก็อยากได้นกมาชำได้นกมากบเสียงนะครับผมแล้วก็ สามารถ พาไปบ้านคนอื่นกันได้โดยไม่ต้องกลัวนะครับผมทีนี้เรา พาไปเที่ยวบ้านเพื่อน ไม่ต้องมากนะผ่านสี่แยกมีตำรวจมีอะไรเราก็ได้ ไม่ต้องกลัวนะครับผมถ้านกกรงหัวจุกปลดล็อกนะนี้พูดถ้าว่าปลดล็อกนะครับผม แล้วก็อาชีพที่น่าสนใจผมก็จะมาพูดนะครับผม เม็ดเงินตรงนี้เป็นพันล้านบาทนะผมบอกเลยว่าทำมาหลายๆคนนะ มูลค่าเม็ดเงินเป็นหมื่นล้านพันล้านนะ เราซื้อนกมานะครับผมสัก10ตัวใช่ไหมซื้อนกครูมาสักตัว2ตัวนะครับผมเอามาสอนลูกนกนะครับผมเพื่อให้นกพวกนี้กบเสียงทองติดนะเพราะนกเสียงทองมีราคานะครับผม พอเพื่อนๆทำแบบนี้ใช่ไหมครับผมเพื่อนๆจะมีกำไรจากด้านตรงนี้นะ และเพื่อนๆก็ไม่ต้องกลัวแล้วนะถ้าว่ามีทางด้าน โคออกจากพรบ สัตว์ป่าคุ้มครองนะครับผมเพื่อนๆก็ไม่ต้องกลัวนะสามารถซื้อนกได้มาเยอะๆนะครับผมแล้วก็นำมาเลี้ยงโดยที่ไม่ต้องกลัวนะเรามาคัดนักเตะนะเปรียบเสมือนว่า เราเปิด อะคาเดมี่ฟุตบอลนะครับผมเราก็ ซื้อดาวรุ่งมาเก็บนะดาวรุ่งตัวไหนมันคือ wonderkid เด็กเก่งนะครับผมเราก็จะสามารถนะครับผมเอาราคาไปขายเพลงๆได้นั่นเองนะ มันจะมีอาชีพตรงนี้เกิดขึ้นมาเยอะนะครับผม ตอนนี้หลายคนไม่กล้าชำไม่กล้า เอาดาวรุ่งมาปั้นทำนะครับผมเพราะว่านกกรงหัวจุกยังผิดกฎหมายอยู่นะเรามาพูดในแนวทางที่ดีนะครับผมก็คือ นกกรงหัวจุกเราเอามาจำก๊อปเสียงนะครับผมอันนี้ ผมมองว่าเพื่อนๆจะมีรายได้จากตรงนี้เยอะนะครับผม แล้วรายได้ที่เยอะนะครับผมก็คือขายอาหารนกกรงหัวจุกมีคนเคยคอมเมนต์ของผมเมื่อ 2-3 วันที่แล้วนะก็บอกว่าดีนะปลดล็อกผมจะได้ไป ปลูกกล้วย ปลูกกล้วยปลูก พูดง่ายๆนะไปปลูกกล้วยเยอะๆนะครับผมทีนี้ กล้วยขายได้เลยขายนก ถูกไหมคนเลี้ยงนกกรงหัวจุกเยอะทีนี้ก็ กล้วยน้ำว้าขายดีนะครับผมกระตุ้นเศรษฐกิจไปอีกแล้วเห็นไหม ก็มีคนมาปลูกกล้วยปลูกนะครับผมเพื่อเก็บ ผลผลิตจากกล้วยก็คือกล้วยน้ำว้าที่นกกรงหัวจุกกินนั่นเลยครับผม เห็นไหมกล้วยก็ขายดีมีผุดมาอีกหนึ่งอาชีพอีก ไม่ใช่แค่กล้วยนะนกกรงหัวจุกก็กินหลายอย่างนะครับผม อันนี้ก็ พิจารณาจะให้นกกินอะไรก็แล้วแต่เราได้เลยนะครับผม แต่ที่เห็นแน่ชัดนะ กล้วยนกมันกินทุกวันนะครับผม สังเกตดูให้ดีนะครับผมเราซื้อมาหวีหนึ่งนกไม่ได้กินดีหมดนะครับผม เน่าเสียก่อนนะ อันนี้คือของจริงนะครับผม เทคนิคที่จะไม่ให้กล้วยเน่าเสียก่อนนะเราก็ซื้อไอ้ที่มันงามๆสักนิดนะ ก็คือมันเหลืองๆนิดๆนะครับผมไม่ใช่ซื้อสุกมาเลยนะไม่นั้น สุกเน่าจนไม่ได้กินนะครับผมนกกินไม่ทันก็ เสียดายเปล่าๆนะครับผมก็เลือกกล้วยมาแล้วก็เลือกให้ดีสักหน่อยนะครับผม นกกรงหัวจุกไม่ต้องกลัวนะครับผมถ้าปลดล็อกแล้วเพื่อนๆจะเล่นได้ อย่างสบายใจนะอาชีพเพิ่มขึ้นมากนะ ผมว่าผมมองถึงเม็ดเงินเป็นพันล้านหมื่นล้านเลยนะผมว่านะจุดนี้นะครับผม มันจะทำให้ เพื่อนๆสามารถหารายได้จากตรงนี้ได้นะครับผมแล้วก็ช่างกรง ช่างกรงก็สามารถยืนระยะ ได้นะครับผมกรงฝีมือฝังมุกสวยๆ เหมือนของพี่ปนาที่คอมเมนต์ผมบ่อยๆนะครับผมอันนั้นของพี่เกมุกเกก็ฝังเองนะครับผมเกเป็นช่างกรงนะครับ ผมก็ได้เข้าไปดูแล้วก็มีกรงสวยๆเยอะนะครับผม อันนี้ผมก็เห็นแล้วนะว่าเกเป็นช่างนะครับผมอยู่ที่เชียงใหม่นะ แกเลี้ยงนกป่าพานานะครับผมเป็นนก ที่เก่งด้วยอีกถิ่นหนึ่งนะครับผม แล้วก็จุดนี้เพื่อนๆเรามองดูนะวันใดวันหนึ่งนะครับผม นกมันปลดล็อกมาได้นะครับผมเม็ดเงินตัวนี้เยอะ แล้วก็จะทำให้ผู้เล่นหน้าใหม่ เข้ามาอยู่ในวงการอีกเยอะนะครับผม อันนี้เราจะได้เห็นกันนะครับผม ถ้าว่าวันไหนที่ได้ปลดล็อกนกกรงหัวจุกจริงๆนะครับผมก็บอกเลยว่า เป็นเรื่องที่เซอร์ไพรส์นะเพราะว่ามันเป็นไปได้ยาก พูดกันจริงๆนะตามเนื้อผ้าเลยนะครับผมโอกาสปลดล็อกมัน ตั้งแต่เลขแล้วนะครับผมมันก็มี ไม่เกิน 20-30% หรอกครับผม แต่ดีที่ว่าคนใหญ่หลายฝ่ายช่วยกันนะ เรื่องถึงคนใหญ่คนโตก็อาจมีโอกาสนะครับผมในการที่จะ ปลดล็อกนกกรงหัวจุกก็รอลุ้นนะครับผม รู้สึกว่าจะเป็นกุมภานะครับผมประมาณกุมภา อาจจะมีการ ปลดล็อกนกกรงหัวจุกเกิดขึ้นนะครับผมถ้าปลดล็อกแล้วนี้เพื่อนๆสามารถ พาไปทั่วประเทศได้นะครับผมถึงไม่มีใบอนุญาตก็ พาไปได้หมดนะจะทำอะไรก็ได้หมดแล้วนะแต่ว่า ถ้ามีอุปกรณ์ต่อพร้อมต่อและในป่าและเจ้าหน้าที่จับ อันนี้ก็ยังมีความผิดถูกดำเนินคดีตามปกตินะครับผม ที่เขาไม่จับก็คือนกเลี้ยงที่บ้านนะครับผม นกเลี้ยงที่บ้านนกไปกินน้ำชาอะไรมาร้านน้ำชาอะไรแบบนี้ อันนี้ก็จะไม่จับนะครับผม ก็ขอแสดงความดีใจด้วยนะถ้าปลดล็อกเมื่อไหร่นะ หลายๆคนก็รอเหมือนกันนะครับผม อย่างเช่นผมก็ด้วยนะครับผมก็รอเหมือนกันรอวันที่จะ ปลดล็อกนกกรงหัวจุกนะครับผมที่จะหิ้วได้อย่างเสรี ไม่ต้องมากลัวนะครับผมว่าจะต้องโดนจับ เล่นในการปลดล็อกนกกรงหัวจุกครั้งนี้นะ <coughs> มันเกือบจะโค้งสุดท้ายแล้วนะครับผมใครที่ว่า ไปลงทะเบียน รายชื่อได้ก็ ไปช่วยๆกันนะครับผมเพื่อให้มีน้ำหนักในการปลดล็อกก็ลองไปดูนะเราช่วยได้เท่าที่ ช่วยได้นะครับผม ใครช่วยได้ก็ตามกันไปนะครับผมสำหรับวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมขอบคุณครับ